สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ได้ลง2 วันครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆครับ มีรับประกันให้นะครับ บางองค์ก็มีอาจจะมีราคานิดนึงครับ แต่ผมจะรับประกันให้ครับ องค์แรกครับ เป็นหลวงปู่ทวด นี่เป็นเนื้อสีออกแดงๆครับ พี่ดูข้างในครับ แห้งครับ พี่ดูความเก่าครับดูด้านหลังครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นมเหสวนสองหน้าของหลวงพ่อโบ้ยครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พี่ดูเนื้อตะกั่วดูไข่ตะกั่วขึ้นครับ ดูง่ายนะครับผมว่า พาไปใช้แขวนคอมีพุทธคุณแน่นอนครับ พระบางนะครับไม่ใช่หนา องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ ไม่ทราบที่นะครับของหลวงพ่อท่านใดครับ คือผมศึกษาพระจากความเก่าครับ พี่ดูความเก่า ดูความเก่าครับ ดูกระแสโลหะเลยครับ คือธรรมชาติของพระเก่าคือมันดูง่ายนะผมว่า ผมดูจากธรรมชาติครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยครับ เนื้อออกอมเขียวๆเลยนะครับ มือจะสั่นนิดนึงนะครับ แต่พี่ดูพระหล่อโบราณครับ เป็นคอน้ำเต้าครับ ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระอุปคุต อย่างนี้เขาเรียกเนื้อสำริดไหมครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ กรอบจะมองๆหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ1,400ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูกระแสโลหะดูตามซอกครับ เป็นผ้าหล่อโบราณนะครับ พี่ดูกระแสโลหะรอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอ 3,500ครับ ต่อไปครับ เป็นลิงหลวงพ่อทองดีครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อดู ลงทองเก่าๆเลยครับ ดูหน้าดูตาเป็นลิงของหลวงพ่อทองดีครับ ดูเนื้อด้านในครับแห้งครับ ลิงนี่ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระใจ พระกิ่ง เป็นพระกิ่งของท่านเจ้ามานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ ดูพิมพ์อะไรคมชัดนะครับ ดูตามซอกดูความเก่าครับ ดูเนื้อ คือผมดูความเก่าเป็นหลักครับ ดูว่าธรรมชาติ พระอายุเกือบ100 ปีหรือเป็น100 ปีนี่ คือมันดูไม่ยากนะครับ คือศึกษา พอ ศึกษาจริงๆคือไม่ยากเลยนะครับ รอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด พี่ดูเนื้อนี่ครับ ดูพิมพ์ อะไรคมชัดไหมครับ ดูเนื้อดูความเก่าดูหน้าดูตา อยู่ในกรอบเก่าๆเลยครับ พี่ดูพิมพ์คมชัดลึกไหมครับ ดูกระแสโลหะครับ ดูบัว เป็นหลังหนังสือครับ พี่ดูความเก่าอยู่ในกรอบทองเลี่ยมเก่าโบราณนะครับ องค์นี้สอบถามราคา ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปาน ขี่ครุฑแม่อย่างนี้เป็นเนื้อดินครับ เป็นยันตรงครับ พี่ดูธรรมชาติเนื้อดินครับ ดูพิมพ์ครับ พิมพ์อะไรคมชัดครับ ดูก้นอุดครับ ดูอุดผงครับ พี่ดูตัวพิมพ์ตัวยันเลย เป็นเส้นเป็นแท่งเลยนะครับ ดูธรรมชาติของเนื้อดินครับ มือจะสั่นนิดนึงครับ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ แล้วมาพบองค์สุดท้ายครับ พี่ดูหลวงปู่ทวดองค์นี้ครับ คือรอยไม่ได้ใช้มาเลยนะครับ พี่ดูตามซอกคราบขี้เบ้าครับ ดูความเก่าครับ ดูเนื้อ ที่หัวเป็นหัวเรือ พี่ดูด้านข้างครับ อาจจะรอไม่สวยนะครับองค์นี้ แต่พี่ดูเนื้อดูหน้าดูตา แล้วมาดูด้านหลังครับ พี่ดูความเก่าดูกระแสโลหะครับ ด้านหลังแม่ดูก้นรอยช่อครับ อาจจะไม่สวยนะครับองค์นี้ แต่ชัดเจนนะครับผมว่าดูง่ายเลยนะ ดูช่อดูรอยตะไบครับ สำหรับองค์นี้ให้สอบถามราคานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ